ผมก็ยืนยันให้ความมั่นคงให้ความ มั่นใจต่อพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนนะครับว่า กองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ 2 ก็จะรักษาผลประโยชน์ของชาติอย่างดีที่สุด รวมถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนด้วย ปัจจุบันก็ ทุกจุดจุดไหนที่ล่อแหลมที่เราคิดว่าน่าจะโอกาสที่จะปะทะกันมีมากแล้วก็ถอยกันทั้งสองฝ่าย ใครอยู่ตรงไหนแล้วก็ให้อยู่ตรงนั้น เพื่อป้องกันอธิปไตยของชาติตลอดแนวชายแดนครับ